รายการค้าวันที่ 31 มกราคม ปรับปรุงรายการและปิดบัญชี 1. คำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ เมื่อเข้าโปรแกรมมาแล้วนะคะ ไปที่ระบบสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคาค่ะ กดที่ Workflow นะคะ แล้วสั่งคำนวณค่าเสื่อมราคาค่ะ สาขาสำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งแต่ 012558 ถึง 012558 ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ระบบจะทำการคำนวณค่าเสื่อมราคาเสร็จเรียบร้อยนะคะ กดโอเคค่ะ จากนั้น Cancel ค่ะ เราต้องการตรวจสอบนะคะว่าระบบคำนวณค่าเสื่อมให้เราถูกต้องหรือไม่ ให้ไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ ไปที่ Workflow ค่ะ เลือกลงรายวัน Voucher ค่ะ สมุดรายวัน GJ สมุดรายวันทั่วไป กดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เลือกค่าเสื่อมราคาค่ะ กดบัญชี 5801003 ค่ะ กด F2 แก้ไขนะคะ วันที่ลงบัญชี 31/0158 ค่ะ แล้วก็รายละเอียดการลงบัญชีนะคะ เดบิตค่าเสื่อมราคาเครื่องตกแต่ง 849.32 ค่ะ สตางค์ค่ะ เครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องตกแต่ง 849 บาท .32 สตางค์ค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ